สวัสดีค่ะ วันนี้เราย่างนะคะ ย่างผักแพวกา ผักอีกาเนาะ ผักแพวกานะคะ นี่เราจะเอาไปลาบใส่กับหมูนะคะ ต้องลาบใส่กับหมูจะได้อร่อยอร่อย เดี๋ยวเราจะย่างหมูอีก อันนี้ผักแพวกา ผักแพวกา นี่ บ้านเราเรียกฝักแพวกานะ ที่อื่นเรียกฝักลิ้นไม้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป สวัสดีค่ะ อันนี้เราซอยนะคะ ซอยฝักแพวกา ที่เราจะลาบซอยชิ้นเล็กๆ จะต้องซอยชิ้นเล็กๆ นะคะ นี่ ซอยฟักแพวกานะคะ ลาบใส่หมูค่ะ ลาบใส่หมู นี่ย่างหมูนะคะ นี่ย่างหมู ย่างหมูลาบใส่กับฝักแพวกา นี่กำลังย่างหมูอยู่ เราจะซอยหมูใส่แล้วจ้า นี่ซอย กำลังซอย ร้อนมาก ต้องเอาช้อนจักจัก นี่